สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ AW เปียดเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ <laughs> มาพี่น้องเอ้ยที่มาเล่นเกมอันผลไม้นะครับผมนะเป็นเกมอันผลไม้นะครับมาจัดกันไปเลยนะครับผมนะเหมือนเดิมครับผม 2,000 หน่อๆจัดไปเลยเนาะครับเนาะ <laughs> มาพี่น้องเอ้ยก็จะมาหากาบข้าวครับกาบข้าวนะครับ <laughs> มาดูกันครับกับสวีทโบดักเกอร์นะครับผมนะสวย มาดีครับผมว้ายพี่น้องเอ้ยกาบข้าวครับกาบข้าว <laughs> โอ้ยเน้นๆครับพี่น้องเอ้ยเท่าใดนี่598นะครับผมนะเหมือนซะยิ่งใหญ่นะครับ ตกใจเหมือนซะยิ่งใหญ่เลยนะครับผมนะเอา ยังหน่อยก็ได้แล้ววะพี่น้อง <laughs> ไปกันเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็สวัสดีคนนอนตื่นเช้าแล้วก็คุณยังไม่ทันได้นอนเหมือนเดิมเนาะครับเนาะตื่นขึ้นมาก็เอาเลยนะครับผมนะ <laughs> โอเคมาดีครับผม อ้าวหวานเจี๊ยบครับผมว้ายกราบข้าวครับกราบข้าว <laughs> โอ้ยมักหลายครับผม 1,700ครับผม สวยงามนะครับผมนะโอ้ยเน้นๆครับพี่น้องเอ้ย เหลือ 2,400แล้วครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ยเบิดแล้วนะครับผมนะ โอเค ถ้าเราจัดสปินแล้วมันมาดีอย่างนี้นะครับผมนะฟาวครับพี่น้องฟาวจัดไปตัวรวด <laughs> ไปครับผม ก็อยู่กับสวีทโบดักเกอร์เนาะครับเนาะ ก็ผมมีละลินดุนะครับผมนะเกม <laughs> ไปครับผม ถ้าผมจัดสปินแล้วมันไม่เข้านะครับผมก็จะบิดเอาเองเหมือนเดิมนะครับผมนะเป็นแผน2นะครับเนาะเอา มันต้องมีแผน1แผน2แผน3บุละแผน3เก้าเข้าไปไหม <laughs> อีเหลียนะครับผมนะแผน3เอาเตะเฮ้ยตัวหนักเฮ้ยเพื่อนดอกนี้มีเฮครับผมว้ายเตะเพียงครับผม อากาศข้าวครับกาบข้าว <laughs> โอ้ย 6,400เน้นๆครับพี่น้องเอ้ยตัวหนักแตกครับผม โอ้ยเน้นๆครับผม สบายวิวเลยบาทที่นี่ข่อยสบายวิวเลยเนาะครับเนาะ ไปซัดกันตัวรถนะครับกำลังมาดีเราก็ซัดกันไปเรื่อยนะครับเอา จัดสปินรัวๆนะครับผม โอเค ก็เกมนี้นะครับก็อย่าไปเล่นมันบ่อยนะครับผมนะสำหรับใครที่เล่นค่าย PP นะครับก็อย่าไปเล่นบ่อยนะครับแตกแล้วก็ทิ้งไว้สัก1อาทิตย์นะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่เนาะ ให้มัน reset ใหม่อะไรใหม่ก่อนนะครับว้า หลักการนี่โว้ยเหนือเมฆนะครับผมนะโอเคได้อยู่ครับผม ขออภัยครับผม <laughs> ลืมตัวเนาะครับเนาะ ได้อยู่ครับผมมีต่อป่ะนี่5 คูณ 10ครับสวยงามนะครับผมนะโอ้ย อ้าวมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอากับข้าวครับกับข้าวโอ้ยคูณน้อยเกิน นึกว่าจะไหลแล้ว <laughs> ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะไหลแล้วนะครับ ก็เตรียมกับข้าวเลยครับเอาเตรียมกับข้าวได้เลยครับพี่น้องโอ้ย โอ้ย โอ้โอ้โอ้รอดบ่เนาะรอดบ่เนาะว้ายเรียบร้อยครับพี่น้องเลยเกียร์ครับผมสวีทโบดเกลือ <laughs> โอ้ก็ยังดีนะครับที่ยังได้คืนมา500เนาะ ไปงัดทางงัดทางงัดทางงัดกันต่อรวดนะครับผมนะจัดกันไปเรื่อยนะครับ ถ้ามันมีกำไรมันก็เล่นง่ายนะครับผมนะแต่ถ้าเราเปิดมาจัดสปินดอกแรกพลาดดีครับผมบอกเลย <laughs> งานหยาบนะครับผมนะแผน2บ่แตกกับพูเลยแผน3หมดเลยครับผมแผน3ก็เอาเข้าไปใหม่ <laughs> โอ้พี่น้องไอ้สวยครับผมเอาละเอาละเอาละบาทที่นี่ โอ้ยคูณมานะครับ เอาได้อยู่ครับผม โอ้ยบ่ได้กลับเข่าเลยครับพี่น้องเอ้ย สวยครับผมคูณ10รออยู่แล้วเนาะ โอเค5 คูณ 10ก็50ครับผม <laughs> เฮ้ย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 จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อนเอาหมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เอาเตรียมกับข้าวลวดบาทที่นี่เอากับข้าวครับกับข้าวเอาแล้วไงกับข้าวครับกับข้าว ว้ายเน้นๆครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยคูณเท่าไหร่เนี่ยคูณ27นะครับผมนะ1,800เน้นๆไปเรื่อยนะครับเอาหวานเจี๊ยบครับผมสวยพี่สวย ว้าวครับผมเหลือ3สปินนะครับเอาเตรียมกับเข่าได้เลยครับจังสิว้ายเตรียมกับเข่าได้เลยนะครับผมนะ โอ้คูณ10ก็ยังดีนะครับผมนะ480ไปเลยนะครับเนาะ โอ้ถ้าตัวคูณมาเพิ่มนี่สวยหรูเลยนะครับผม <laughs> โอเค ไปครับผม สวยครับ ไม่นี่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะ เอาเตรียมกับข้าวได้เลยนะครับผมนะเอาแล้วไงกับข้าวครับกับเอากับข้าวครับกับข้าว <laughs> โอ้ยคูณร้อยแตกเอ๋มเชียงครับผม โอ้ยคูณร้อยลงนะครับผมนะ 6,500 เน้นๆไปเลยเนาะครับเนาะ ว้ายกาบข้าวครับกาบข้าว <laughs> สวยครับผมจบไปที่ 9,200 เลยเนาะครับเนาะเน้นๆครับพี่น้องไงพอเศร้าๆเปรียวพอนะครับผมนะสวีทโบดเกลือก็มีประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามันเข้ามันก็เข้าประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามันเกลือก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับมันเกลือยังไงนะครับสวีทโบดเกลือ <laughs> โอเคนะครับผมนะวันนี้ก็มาดีนะครับไปพี่น้องเอ้ยไปหาเล่นเกมใหม่กันดีกว่านะครับผมนะไปหาเล่นเกมโลมาม่ากันดีกว่าเนาะไปแยกย้ายกันครับผม